ฮัลโหลสวัสดีครับ เกิดข้าวรีวิวทอยครับ ผมจะมารีวิวอุลตร้าแมนนะครับ กับปั๊บครับ ผมขอไปหยิบมา ขอไว้ก่อนครับ นะครับ นี่ครับ ตัวแรกก็คือ ผมจะมารีวิว แต่ว่าเก็บตัว ละผสม กับอุลตร้าแมนทั้ง5ตัวครับ ตัวเลย มันแนะนำตัวนี้เลย มันเป็นพลาสติกครับแบบแข็งๆเหยียบแล้วพังง่ายครับ นี่ด้วยครับ มันเป็นสีอันครับ มันไม่ได้เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้มันซื้อของแท้ครับ 250บางทีก็ซื้อในงานนะ ในงานคือหายครับ ให้ผมแลกกับเพื่อน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นของดี มันจะแลกคืนก็ ว่าไง มันบอกว่าหาย ถ้าเป็นคนโหดกับคนกับใครๆมันจะ ไม่ให้เลยครับ ผมก็ มีเพื่อนคนหนึ่งโหดกับผม ผมได้ให้ไดโนเสาร์มันไปครับของเล่นมันไปเฮ้ยแลกกับไดโนเสาร์มัน ผมคืนของเล่นมัน มันก็ไม่คืนของเล่นผม ไอ้เคียเนี่ยผมจะล้างแค้นมัน ผมต่อยมันไปทีหนึ่ง มันก็ร้องดีครับ ต่อยนัดเดียวอะ มันเป็นคนอ่อนแอ นะครับ ก็เสร็จตัวนี้ เอาง่ายครับ ซื้อมาที่ เดิม ในคลิปแรกอะมัดไรเดอร์อะไรไม่รู้อะนะครับ คนที่ดู คนที่ติดตามผมจะรู้ครับ นี่ก็คือ อุลตร้าแมน ฮะ ทุย อุลตร้าแมนไฟครับ ไม่ได้คนบอกว่าอุลตร้าแมนอย่างเดียว มันมีอุลตร้าแมนไฟด้วยครับ ลองไปเปิดดู มันมีทอทหาร ไม่หันกรัน สลาย ฟอฟัน ทอทหาร ไม่กรันนะครับ ครับ ก็ ผมจะแนะนำ <coughs> หนึ่ง อุลตร้าแมนตัวนี้ปรากฏตัวครั้งแรก ในอุลตร้าแมนยุคครับ ตั้งแต่ยุค 1990 เฮ้ย 99 ครับ ใช่ป่ะ 190 เฮ้ย 1999 นะครับ แต่พวกแบทแมนอะไรอะเฮ้ย มัน อันนี้มันสร้างที่หลังพวกอะไรฮีโร่ครับ ฮีโร่พวกแบทแมน ไอรอนแมนอะไร ไม่รู้ครับ นะครับ เบอุสก็ได้พลังจากฮิคาริ เริ่มร่างใช่ไหมครับ ฮิคาริ เบอุสครับ ร่างนี้ถือว่าโหดกว่า โหดที่สุดและว่า ปล่อยพลังแรงที่สุดกว่าโซฟี่อีกนะครับ M78 ครับ เนี่ยเพื่อนของอุลตร้าแมนแม็กไม่รู้ครับชื่ออะไร เบบี้อูสที่มีการรวมร่างของ อุลตร้าแมนนี่ครับตัวนี้ทาโร่มันไฟ มันแจ็ค ผมขอเรียกอุลตร้าแมนแล้วกันนะ คุณผู้ชมที่ผมดูรายคลิปเขาเรียกอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนทาโร่ โซฟี่เอ้ย ทาโร่ดีกว่าไม่ได้ดู อุลตร้าแมนโซฟี่แจ็ค เซเว่น เอ เอสหรือเอไม่รู้ครับ ครับ ก็เลยรวมร่างกับเบบี้อุสก็กลายเป็นร่างขั้นสุดยอด แค่ให้พลังเท่านั้นครับไม่ได้รวมร่างครับ เฮ้ยน่าจะรวมร่างไม่รู้ครับผมไม่ได้ดูครับซีรีส์นั้น ครับนี่เขาเรียกก็คือเพื่อนผมไม่ได้พูดเบบี้อุสที่รู้กันอยู่แล้วครับ อิคารินั้นจะมีชุดเกราะที่ดีที่สุด เมื่อใส่ชุดเกราะไป ก็จะ มีพลังมากมาย และฮิคาริ ขนาดพลังโซฟี่ยังยิงไม่เข้าเลยนะครับ นับภาษาอะไรเกาะมันจะเป็นงั้น โซฟี่ก็คือได้เกาะมาคือโซฟี่ได้ไป ดาวแห่งหนึ่งซึ่งเป็นดาวของปีศาจที่ถูกโจมตีบ่อยๆแล้วก็เกิดพวกนั้นออกมา แต่พวกนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่ดีก็เลยส่งพลังให้ฮิคาริฮิคาริได้ปกป้องที่นั่นไว้ ที่นั่นเขาก็ได้ความซาบซึ้งน้ำใจเขาก็ได้แลกให้พลังของเขาไป ดังนั้นฮิคาริก็ไปช่วยเบบี้อูสแล้วก็ล้มล้างกับเบบี้อูส แค่นี้ก็จบครับ เฮ้ยเหนื่อย